Food Deals เด็ดจัดเต็มเอาใจคนรักชาบู จัดความอร่อยสุดคุ้มมาให้เลือกช็อปกันง่ายๆ บน ONESIAM SuperApp กับโปรบุฟเฟ่ยอดฮิตที่ You and I Premium Suki Buffet และ KATEI SHABU ที่ให้มาจ้วง จิ้ม จุ่มกันแบบจุใจ ในราคาเริ่มต้นเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาเริ่มกันที่ You and I Premium Suki Buffet เปิดราคามาแบบสุดคุ้ม สุดจึ้งกับ Standard Buffet ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากปกติ ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท เหมามาหมดทั้งหมูคุโรบุตะ ชีส พร้อมของหวานและเครื่องดื่มไม่อั้น สั่งเลยไม่ต้องกลัวหมด และอีกหนึ่งโปรสุดคุ้ม สุดจึ้งยกกำลังสอง ที่อยากกระซิบว่าห้ามพลาดเด็ดขาด กับพรีเมียมบัฟเฟ่ต์ยกทะเลมาเสิร์ฟลงหม้อกับเมนูซีฟู้ดและเนื้อวากิว ที่เลือกความอร่อยได้ทุกสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นชาบูหรือยากินิคุ ที่นี่เขาก็มีให้ในราคาเพียง หกร้อยเจ็ดสิบ บาท จากปกติ แปดร้อยยี่สิบสอง บาท ดีลเด็ดแบบนี้เริ่มแล้ววันนี้ถึง สามสิบ กรกฎาคมนี้เท่านั้น มาต่อกันที่ KATEI SHABU ร้านชาบูชาบูและสุกิยากิสไตล์คันไซ ขวัญใจของใครหลายคนที่ยกทัพเนื้อพรีเมียม ซูชิ และซาซิมิ มาถล่มคนรักบุฟเฟ่กันแบบสุดคุ้ม กับโปรพรีเมียมบัฟเฟ่ในราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท จากปกติ แปดร้อยยี่สิบสอง บาท ดีลเด็ดแบบนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้น นี่เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น เพราะ Food Deals ยังมีโปรเด็ดสุดคุ้มสุดจึ้งอีกเพียบ เลือกช็อปความอร่อยสุดคุ้มได้บน ONESIAM SuperApp เท่านั้น ลุย